เป็น ศิลปะของ ภูฏาน มีความละเอียดแล้วก็มีความ ลักษณะที่ มีความ สวยงาม ของพุทธศิลป์หรือว่าเป็น ศิลปะที่ ยิ่งใหญ่ของ ประเทศหรือว่า เป็นส่วนที่มีความ สวยงาม อันนี้ก็เป็น พระโพธิสัตว์ที่ ดูตรงพระเศียรถ้าพระเศียรมีพระพุทธรูปนั้น ว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าเป็นลักษณะที่ สร้าง บุญบารมีสร้าง ให้ ความเป้าหมายคือ ตรงพระเศียร ก็คือเป้าหมายความเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นก็เป็นลักษณะการสร้าง แล้วก็ มี โพธิสัตว์สององค์มีพุทธเจ้ามี นะครับที่เขาก็ได้ เรียกว่าการสร้าง บุญบารมีสร้าง เป้าหมายให้สำเร็จ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เราได้มา ดูมาเห็นก็ในศิลปะ ความพลังศรัทธาของชาวพุทธ พลังศรัทธาที่เขามีความ มุ่งมั่นตั้งใจ ให้ ประชาชนได้มากราบมาไหว้มาบูชามาศึกษา ประวัติศาสตร์ที่มีความละเอียดแล้วก็ มีความ สวยงามของพุทธศิลป์ใน ส่วนต่างๆอันนั้นก็ถือว่า เราได้มารู้มาเห็นได้มา สัมผัส ได้มากราบมาไหว้ ศึกษาวัดนานาชาติใน ที่ พุทธคยาแห่งนี้ก็ เป็นส่วนสำคัญที่ เรา มาศึกษา ความรู้ในศิลปะ ของ ภูฏาน มีพระพุทธเจ้ามีพระโพธิสัตว์ ที่ เป็นที่กราบไหว้บูชาของ ชาวพุทธ ที่มา แล้วก็ มา ดูมาเห็น ในส่วนที่เป็นพุทธศิลป์เป็นส่วนที่ ศิลปะ ของวัดศิลปะของ ประเทศที่มีความละเอียดแล้วก็ มีความ สวยงามสำคัญ